ในดินแดนอาทิตย์อุทัยที่เด่นเรื่องเกม fighting เป็นหลักกลับมีทีมหนึ่ง กำเนิดจากดินแดนแห่งนี้และสร้างความประหลาดใจในวงการ VALORANT เป็นอย่างมาก ใน EP 2 เราขอเสนอทีม ZETA DIVISION ทีม ZETA DIVISION ครับเป็นทีมที่กำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกกันตรงๆครับผมว่าน้อยครั้งที่จะเห็นทีมจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาโลดแล่นในวงการ FPS ครับ แล้วแมตช์ที่ประทับใจที่สุดสำหรับผมเนี่ยก็คงเป็นรายการ VCT Master Reykjavik ในปี 2022 ครับ ที่ในเกมแรกเนี่ยแพ้ให้กับทาง G2 Esports
Bonne, on va dire, du côté de Medo. On en fait un du côté de SUGARZE3O. Le spray transfert est parfait. On a le spike, on se repositionne.
Spike down mid.
Mixwell qui arrive couteau en main et couché par SUGARZE3O.
Enemy remaining.
Très très lucide.
30 seconds left.
L'ace.
Et 3 balles, 3 balles, 3 balles.
Il le fait.
หลายคนคงคิดว่าอาจจะไปตั้งแต่รอบแรกเลยครับ แต่ด้วยพลังแห่งญี่ปุ่น BANZAI
Moving what they have available. Now LAZ, it's such a dirty angle, and he's already gone.
Disgusting.
Nothing they can do to <laughs> trade it, although Mystic was in spot, but then LAZ hits the second shot as well.
Yeah, this is something that you'll see from Jets in that position, but
Oh my.
this guy, four already found and an ace to close it out.
Oh my!
ทำให้ฝ่าจบที่ 3 ของรายการนั้นมาได้ครับ โดยการแพ้ให้กับทีม Optic Gaming ที่สมัยนั้นครับ FNS ครับนำทัพอยู่แล้วเยตอนนั้นเป็นดาวเด่นเลย แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นครับ โดย line-up ปัจจุบันในปี 2024 มี YURAN HIRORONN LAZ DEP SUGARZE3O ครับ ส่วนอะไรที่ทำให้ทีมดินแดนปลาดิบอย่าง ZETA ดูน่าสนใจ เราจำแนกเป็น 3 หัวข้อหลักๆ ดังนี้ครับ 1. ครับ การเปลี่ยนตัวโค้ชจาก XQQ เป็นคาลาว แล้วน่าสนใจยังไง ก็ตรงที่มีการนำโค้ชสัญชาติอื่นอย่างบราซิล จากอดีตทีมฟูเรียอย่างคาลาวมาเป็นคนคุมทีมแทนครับ เพราะโดยปกติแล้วทีม ZETA ไม่เคยมีประวัติการนำคนสัญชาติอื่นเข้ามาทีมตัวเองเลยครับการเข้ามาของคาลาวอาจจะเพิ่มศักยภาพ แนวคิดใหม่ๆ และประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวโค้ชเองครับ อาจจะได้เห็นการเล่นที่แตกต่างจากเดิมก็เป็นได้ครับ 2 ครับการต้อนรับกลับบ้านใหญ่ของ HIRORONN ตำแหน่ง Initiator ครับ จากเด็กปั้นในทีม ZETA DIVISION Academy ครับ ก่อนจะไปเก็บประสบการณ์จากทีมเฟนเนลในปี 2023 ในตำแหน่ง Sentinel
武器をすでに持ち替えています。左側抑えたのヒロノ。3人目、左側4人目、交換するか。最後どうだ。右がパスボレット、中ではヒロノがまだ耐えています。ヒロノ、XM ヒロノ、体力がないぞ。
ก่อนจะกลับบ้านใหญ่ ZETA DIVISION ในตำแหน่งเดิมครับ การไปเก็บประสบการณ์กับทีมเฟนเนลครับทำให้เขามีพัฒนาการที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการยิง การส่งของต่างๆ และนั่นเป็นการประกาศว่าปีนี้เซต้าเอาจริง 3 ครับที่ไม่พูดถึงเลยคงเป็นไปไม่ได้ คือกลยุทธ์ของเซต้าครับ ในปีที่ผ่านมาครับเซต้ามีปัญหาเรื่องของ pool map ครับด่านที่เก่งค่อนข้างน้อย เช่น ด่านบาย ส่วนที่เหลือแทบจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น comp ที่ตามตำรามากเกินไป จนขาดการพลิกแพลงแก้สถานการณ์ครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลย
Looking a little bit too dangerous. The hot comes in, the pistol, 1 versus 1. Rossi still hidden inside his own ultimate. The lockup.
การแก้ปัญหาของเขาคือเอาโค้ชที่มีประสบการณ์มาแก้ไขตรงจุดนี้ครับ อาจจะยังไม่เห็นผลที่แน่ชัด แต่ก็มีพัฒนาการไปในทางที่ดีมากขึ้นครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเซต้าครับเป็นทีมที่ใช้ player ชาวญี่ปุ่นแบบ 100% เพื่อสร้าง Japan Super Team ครับ กลิ่นอายนี้คล้ายกับทีม Fnatic ครับ ที่มี Duelist ที่ High Performance
Polvi punishes, and this could weaken up the B site.
IGL ที่ มากด้วยประสบการณ์ ครับ และมี Playmaker ที่อยู่ในตำแหน่ง
Okay, not unless.
controller ซึ่ง support ผู้เล่นได้อย่างดี
But that's going to be Lakia swinging out. The defuse is held. Oh! He finds a kill. And
และเด็กใหม่ 2 คนที่พร้อมจะเป็นความหวังใหม่ให้กับทีมครับ
That's even better. He can throw it inside the smoke. He can throw it inside the smoke. Can he? He even sees Saya player. Just throw everything, man. Just do it right now.
นั่นแหละครับองค์ประกอบของการสร้างซูเปอร์ทีม อย่างไรก็ตามครับการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างที่ทีม ZETA DIVISION กำลังทำก่อนที่จะไปสู่เวที VALORANT Champion 2024 ซึ่งบททดสอบแรกที่เขาต้องเจอครับคือทีม Global Esports ในรายการ VCT 2024 Pacific Stage 1 ต้องมาดูกันครับว่าการเปลี่ยนโฉมครั้งนี้จะไปได้ดีขนาดไหน และไม่แน่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเป็นการประกาศเป็นในๆว่า ปีนี้พวกเราเอาจริง บันไซ